โปรแกรมคำนวณรายได้มณีแดงแพลตฟอร์มนะครับ อันนี้จะเป็นโปรแกรมใหม่ล่าสุดเลย ชื่อว่าโปรแกรมคำนวณ passive จากการซื้อซ้ำนะครับ สมมุติถ้าคุณเป็น MD3 Star หรือ Super Star จะได้รายได้ทั้งหมด 15 ชั้นลึกใช่ไหมครับ ตรงนี้จะมีให้กรอกว่าคุณแนะนำตรงกี่คนใส่ตัวเลขไปนะครับ ทุกคนแนะนำตรงกี่คนนะครับ แล้วก็ทุกคนซื้อซ้ำสบู่มณีแดงเนี่ยกี่ก้อนต่อเดือนนะครับ ยกตัวอย่างนะสมมุติว่าใส่น้อยๆเลย แนะนำแค่ 2 คนนะครับ ทุกคนก็ไปแนะนำต่ออีกคนละ 2 แบบเนี้ย แล้วทุกคนซื้อสบู่มณีแดงซ้ำเดือนละแค่ 1 ก้อนนะครับ ลองคำนวณดูนะครับ พอคำนวณเสร็จนะครับ ให้เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ตรงนี้จะเป็นผลลัพธ์นะครับ ถ้าคุณเป็นตำแหน่ง MD3 Star Super Star นะครับ แนะนำตรง 2 ทุกคนก็ไปแนะนำคนละ 2 นะครับ รายได้ 15 ชั้นเมื่อทุกคนซื้อซ้ำสบู่มณีแดงเดือนละ 1 ก้อนรับดังนี้นะครับ เลเวล 1 2 คนนะครับ คูณ 60 บาทต่อก้อน คูณ 1 ก้อนเท่ากับ 120 บาทต่อเดือน ได้ทุกๆเดือนเลยนะครับ เลเวล 2 4 คน คูณ 5 บาทนะครับ คูณ 1 ก้อนเท่ากับ 20 บาทต่อเดือนนะครับ เลเวล 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ก็ตามนี้เลยนะครับ รวมทั้งหมด 15 ชั้นเนี่ย 137,316 บาทต่อเดือน ว้าวไหมครับ เดือนละ 137,000นะครับ ใครว่าเป็นไปได้บ้าง แนะนำแค่ 2 คน แล้วทุกคนก็แนะนำคนละ 2 แล้วทุกคนก็ซื้อสบู่ซ้ำแค่เดือนละ 1 ก้อนนะครับ เอาไหมครับ 137,316 บาทต่อเดือน